สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็มีขนมนะคะ มานำเสนอ นั่นก็คือขนมเทียนค่ะ โดยใช้สีจากแก้วมังกรนะคะ สีก็จะสวยถูกใจแบบนี้เลยค่ะ ก็คือวันนั้นที่เราทำขนมไข่มังกรแล้วแป้งก็ยังเหลืออยู่ เราก็เลยจะทำการทดลองห่อขนมเทียนนะคะ เข้ามาตัดใบตองก่อน ก็เลือกใบที่พอดีพอดีสวยๆเนาะ ใบตองที่ใช้ห่อขนมหรือทำอาหารเนี่ยก็จะต้องเป็นใบตองกล้วยน้ำว้านะคะ ถ้าแบบอื่นก็จะฝาดนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามีใบตอง เอ่ออีกอีกแบบอื่นไหมที่ที่ใช้ได้นะ เท่าที่รู้ก็คือมีกล้วยน้ำว้า เมื่อกี้ก็จะเป็นมะรุมนะคะ เช็คสอบว่าใช้ได้หรือยัง อันนี้ก็ไปซื้อมะพร้าวที่ลุงเขาปั่นให้อะค่ะ เมื่อวานที่ตลาดมา แล้วก็คั่วคั่วมะพร้าวให้เหลืองนิดหน่อย แล้วก็เอาน้ำตาลมะพร้าวลงมา คนคนคนผัดผัดผัดให้เข้ากันค่ะ ความหวานเนี่ยก็ตามชอบนะคะ ส่วนเราจะชอบหวานนิดนึงค่ะ แล้วก็คั่วงาดำค่ะ เอามาโรยโรยโรยผัดผัดคนคนให้เข้ากันอีกนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะสำหรับไส้ แล้วก็เอาแป้งที่เหลือค่ะ มาแผ่แผ่แผ่ส่วนผสมของแป้งขึ้นให้ดูตรงนั้นนะคะ แล้วก็ตักไส้มาวาง แล้วก็ปิดให้เป็นก้อนกลมแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาไปห่อในใบตอง ขออนุญาตใช้มือเปล่านะคะ ทุกคน ห่อห่อเออ คือห่อถนัดกว่า เดี๋ยวก็ไปนึ่งร้อนๆนะคะ ไม่ดราม่าเนาะ ก็ห่อเหมือนห่อขนมเทียนเบสิกทั่วๆไปอะค่ะ พับๆเข้ามาแบบนี้นะคะทุกคน ง่ายๆนะ แล้วก็พับมาตรงนี้ แล้วก็พับแล้วก็สอดเข้าไปค่ะ เพื่อที่จะล็อกเขาไว้นะคะ เราทำสิบกว่าอันเองค่ะทุกคน เพราะว่าทดลองเนาะ ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะออกมาเป็นยังไง หลังจากนั้นก็เอาไปนึ่งนะคะ ในซึ้งน้อยของเรานี่ค่ะ สุกแล้วก็ทีนี้ก็จะทำการแกะดูนะคะ ด้วยความตื่นเต้น เราชอบทำนะคะ ทุกคน เรามีความสุขมากกับการที่อยู่กับ เอ่อ ทำอะไรแบบนี้นะคะ จะได้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เพลินค่ะ สีถูกใจมากทุกคน ก็ดูไส้ของน้องเขาหน่อยนะคะ คือชิมแล้วนะคะทุกคน รสชาติก็เหมือนขนมเทียนที่ขายทั่วไปค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ